สวัสดีครับ ผมนายพงศักดิ์ เทพจันตา รหัส หกหกศูนย์เจ็ดห้าหกห้าสอง Section B สามศูนย์แปด ขอแก้ไข Quiz สามครับ เเริ่มการเขียนโปรแกรม ไปที่ไฟล์ แล้วก็ New Source File แล้วไปที่ Save as File Save as พิมพ์คำว่า quiz Q U I Z สาม Save Sharp include L U E S T D I O S sharp include S T D I O S คือการนำเข้าไฟล์ส่วนหนึ่ง ที่ชื่อว่า Standard Input Output ครับ หรือเรียกใช้ Library มาทำงานครับ ต่อไป A I N วงเล็บ main นะครับ main คือเป็นฟังก์ชันหลักของการทำงานของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ในการทำงานเราจะใช้ปีกานะครับ ปีกา ปีกา <coughs> Enter แล้วก็ int income คือ int income คือหมายความว่าเป็นการประกาศตัวแปรโดย กำหนดตัวแปรเป็น income ครับ ต่อไป เป็น printf Please enter income C O M E ตัวฟันหนู print ครับวงเล็บตัวฟันหนู please enter income กับ หมายความว่า การแสดงผลบนหน้าจอ รอการป้อนข้อมูลเข้ามาครับ ต่อไป scan f วงเล็บ พิมพ์ช้านิดหนึ่งนะครับอาจารย์ ผมจะขอ <coughs> พิมพ์ เสร็จทีเดียวแล้วผมจะอธิบายอาจารย์ ทีเดียวนะครับ ไปทีละแถว โอเค scan f วงเล็บ พันหนูเปอร์เซ็นต์ d and income วงเล็บปิด semicolon หมายความว่า scan f การรับค่าจากคีย์บอร์ด ในค่าตัวแปร income ต่อไป if วงเล็บ ปิด semicolon else else if วงเล็บ income อืมน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น วงเล็บปิด print f วงเล็บ ฟันหนู backslash n If income น้อยกว่าศูนย์ print f backslash n error ครับ แล้วมี else if income มาก <coughs> น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นครับ print f backslash n xm นะครับ คือ จะเห็นได้ว่า โปรแกรมจะใช้โครงสร้าง if กับ else นะครับ เพื่อตรวจสอบค่ารายได้ที่เราป้อนเข้ามาโดย ถ้ารายได้ติดลบหรือน้อยกว่าศูนย์ โปรแกรมจะแสดงข้อความว่า error ครับ ขออนุญาตจารย์พิมพ์ค่าให้ครบก่อนนะครับ จะอธิบายทีเดียว โอเค ครับ if if income น้อยกว่าศูนย์ print f slash error โอเค else if income น้อยกว่าเท่ากับแสนห้า print f วงเล็บฟันหนู backslash n xm หมายความว่าถ้ารายได้น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น โปรแกรมจะแสดงข้อความว่า exempt หรือครับหรือได้รับการยกเว้น Else if income นะครับน้อยกว่าเท่ากับ สามแสน ครับโปรแกรมจะแสดงจะแสดงผลเท่ากับห้าครับถ้าสมมุติ ห้าแสน โปรแกรมก็จะแสดงผลเท่ากับ สิบ นะครับไล่ไล่ไล่ลงมานะครับ เจ็ดแสนห้า หนึ่งล้านสองล้านตามลำดับนะครับ คือค่าก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแสนห้า เท่ากับ สิบห้า หนึ่งล้านเท่ากับ ยี่สิบ ครับ สองล้านเท่ากับ ยี่สิบห้า สี่ล้านเท่ากับ สามสิบ นะครับ แล้วก็ถ้ารายได้มากกว่า สี่ล้านนะครับ โปรแกรมจะแสดงผลเท่ากับ สามสิบห้า นะครับ ก็คือ else printf ครับ backslash n สามสิบห้า โอเคครับ จะรันนะครับ compile เอ้า error อะไรเนาะ error before ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอ่อ print main แล้วไล่ได้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปิด อ๋อ printf อ๋อ ลืม อ๋อ ค่าตัวสุดท้ายนะครับ การทำงาน อ๋อ ลืม semicolon ตัวตัว อ๋อ ลองเรา compile ใหม่ โอ้โห compile ใหม่นะครับ โอเค run ครับ เราพิมพ์ค่า สามแสน ดูนะว่าจะต้องได้ค่าเท่ากับ ห้า หรือเปล่า โอเค ห้า นะครับ ครับ ต่อไปก็รัน ครับ ใส่ค่า สามแสน ดูนะว่าจะต้องได้ค่าเท่ากับ ห้า จริงหรือเปล่า ห้า นะครับ โอเค ต่อไป ต่อไปพิมพ์ หนึ่งล้านห้าแสน ดูนะครับ จะต้องเท่ากับ ยี่สิบห้า ครับ โอเคนะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า ครับ ค่าต่อไปพิมพ์ สี่ล้านห้า นะครับ เพราะว่าค่าต้องมากกว่า สี่ล้าน ถึงจะถึงจะเท่ากับ สามสิบห้า สามสิบห้า โอเคนะครับ ขอจบขั้นตอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ